เดือนเนี่ยมันก็เป็นเป็นภารกิจที่คนไม่ได้คาดหวังเยอะอยู่ๆไป
ครับ
โดยภาพรวมเนาะ
อือ ๆ ๆ
มันจะเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าสิ่งที่ สิ่งที่ น่าจะต้องสนทนากับหมอมีก็คือว่า สี่เดือนเนี่ยเขาจะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันออกมาจริงๆไหม
ที่เป็นชิ้นเป็นอันออกมาเมื่อคืนแล้วไงครับ
หกหมื่นสองพัน ล้าน
หกหมื่นสองพัน
คือ
ล้านก้อนใหญ่มันเป็นเรื่อง
การใช้งบประมาณอันนี้
เออ
ก็คือใช้เพื่อในการเขาก็คือให้ประโยชน์กับประชาชนตรงๆ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เขาหวังว่าการกระตุ้นการบริโภค
อา
นะครับแล้วจะทำให้เกิดเกิดผลทางด้านเศรษฐกิจ นะครับแต่ มันเหมือนการช่วยคนจมน้ำ
อ่าฮะ
นะครับซึ่งอันนี้ในระยะยาวมันต้องทำควบคู่ไปกับการปรับโครงสร้างหลายๆเรื่อง
ครับ
นะครับหวังว่ารัฐบาลนะครับเขาจะเข้าใจในเรื่องนี้
อืม
แล้วก็ทำไปพร้อมๆกันด้วยกลไกที่ เรามีปัญหากับกลไกพอสมควรการที่คุยกันแล้วก็
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่ละแต่ละคนเนี่ยมีอาณาจักรของตัวเอง
ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
พาณิชย์กับเกษตรเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้ากันได้ดีนะครับ
อา ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องเป็นจะต้องแก้
อืม
อืม
ปัญหายังไงก็เป็นความท้าทายให้กับท่าน
อา
รองนายก ฝ่ายฝ่าย ทางทางด้านของทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับเราคงต้องคุยกับทางรองนายกฝ่ายของที่ดูแลภาคเกษตรภาคการผลิตด้วยนะฮะดูแลกันอย่างไรเพราะ
อา
แปลว่าคุณหมอมองว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องการเมืองระหว่างพรรคด้วย
มันจะขัด ผมคิดว่าเป็นปัญหาคลาสสิก
อื
ครับ
อืม
ม
ครับ เราเองก็พยายามที่จะแก้ปัญหานี้แต่ว่ามันกำลัง ถือประโยชน์ของคนละกลุ่มเขาถือประโยชน์ของเกษตรกร
ครับ
นะครับเพราะว่าเขาอยากให้เกษตรกรได้เยอะๆได้ทันที
อืม ๆอือ ๆ
นะครับในขณะที่บางเรื่องนี่มันขัดขัดแย้งกัน
ครับ
นะครับเป็นต้น
อย่างคนละครึ่งเนี่ยมันพอที่จะทำให้เซนติเมนต์กลับมาทำให้กระตุ้น
อืมๆ
อัน
เศรษฐกิจและหมุนเลย
อันนั้นนี่คือเขาคือเขาจะพูดถึงเรื่องคนละครึ่งซึ่งเคยประสบความสำเร็จมาแล้วผมส่วนตัวผมก็คิดว่ามันมันพอได้นะครับแต่นี่จะเห็นได้ว่าลงไปคือสิ่งที่ชัดเจนนะครับเขาสามารถเอาเงินเอาเม็ดเงินงบประมาณใส่เข้าไป
อืม ครับ อืม อืม
แล้วเกิดผลนะครับแล้วก็ต่อไปก็จะมีอีกล็อตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นล็อตสอง
ฮะ
นะครับที่จะที่จะเข้ามาแต่ในระยะยาว คือ ต้องดูกระเป๋าด้วยว่าในที่สุดเนี่ยจะสร้าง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 ภาษีกลับมาได้หรือไม่อย่างไร
อา
วันนี้นอกจากโจทย์นี้นะครับสิ่งที่เรามีปัญหาก็คือการเงินกับการคลังเนี่ยมันต้องหารือกัน
ครับ
พูดตรงๆว่ากระทรวงการคลังกับ
แบงก์ชาติ
ทางเรื่องของทางแบงก์ชาติต้องทำงานคู่กันได้ดีหวังว่ารัฐบาลนี้จะสามารถไปได้ดีเพราะว่าท่านผู้ว่าท่านใหม่ท่านก็สามารถที่จะทำงานคืออดีตเคยอยู่ใกล้ชิด
อืม
ออมสิน
กับทางรัฐบาลก็อาจจะทำให้เข้าใจความจำเป็นต่างๆและเคยช่วยคิดในหลายโครงการด้วยกัน
ครับ อืม อืม
น่าจะ คุยกันในโหมดที่ใกล้เคียงกันบ้างครับ
ครับ
แปลว่าความหวังจะไปอยู่ที่แบงก์ชาติมากกว่าแล้วนะฮะ
อืม อืม
อ่ะโอเคมันเป็นมันเป็นมหาภาคอะเนาะมันเป็นมัน
ไม่
เออ ๆ
ทำทีนึงมันได้ผลสะเทือนเยอะ
ไม่ไม่คือคือก็ต้องต้องคุยกันให้เข้าใจนะครับ
ฮะ
ครับ